กับสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Speed Draw กันนะคะ มาเราก็จะไปเริ่มกันเลย วันเกิดเราก็จะทำการวาดเค้กนะคะ เค้ก เค้กอะไร พี่จะวาดอะไรอ่ะ
ทอมคาริสตอนหนึ่งกันยา
<laughs>
พี่ไม่รู้ว่าจะเหมือนปะ
ส่วนหนูจะวาดเป็นเค้ก
แค่โค แค่แค่โค้งหน้าพี่ก็ไม่เหลือแล้วน้อง
<laughs> ไม่เหมือนเนาะ
โอ้โอ้โอ้โค้งหน้าเบี้ยวอีกแล้วเอ้า
แบบมันมันดูไม่น่ากินเลย เค้กน่ากลัว
ปิดรักกำแพงวัด กูจินใหม่ ตุ่มอะไรอย่างเงี้ยน่ะ
พี่ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังก็คือ
เออเรามาเลย
<laughs> วันเกิด ทำไมเค้กเหมือนเหมือนในคลิปวิดีโอหนึ่งเลยวะที่ที่แบบมันใส่ครีมเยอะๆอะ
เนี่ยข้างคอเลเยอร์
เฮ้ยอันนี้สวยนะ พี่จะให้อันนี้กี่ดาวอะ
ใคร พี่ไม่เห็นอ่ะ
อ้าวทำไมพี่พูดแบบนี้ อุ๊ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ
หอคอยหอคอย
ปราสาท อ่าในวันเกิดได้ปราสาทเป็นของขวัญให้สาม
สงสัยพ่อเป็นพระราชวงศ์พระราชวงศ์เลยเหรอ
อันนี้ หนูเป่าเค้กให้ให้สามให้สาม
เดี๋ยวทำไมโต๊ะทำไมโต๊ะมันบุบวะเอ้ยมันบวมวะ
ก็มันมันไม่ใช่โต๊ะมันเป็นผ้าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรวะ
ใครไม่รู้ใครไม่รู้ไม่ใช่พี่
ให้ สี่ ทำไม
โอ้ยมาเป็น layer เลย
อุ๊ย อันนี้เขายังไม่ได้ลงสีให้สองละกันนะ
สงสัยไม่มีเวลากำลังนั่งนี่อยู่
เขาบอกว่าฉันกำลังนั่ง
นั่งคิด
อุ้ยโคตรสวยเลย ให้สี่
ไอ้ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
อันไหน
ไอ้ดำๆอ่ะ
คนไงคนกำลัง ใช่คนปะ
โอ้เค้กใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ สภาพไม่ติดอันดับ
อันดับสุดท้ายแน่เลยมาดูทรงเนี่ย
ไม่ติดอันดับได้ไงเนี่ย เฮ้ย
อันดับอันดับสุดท้ายแน่เลยว่ะ
พี่ได้อันดับหก
นั่นไง
ไม่
โอ้
มี มีคนเป็นอันดับเจ็ด พี่ไม่เป็นที่โหลแต่ว่าพี่เป็นรองที่โหล
โหพูดจ้ามีระดับเลยมีมียศด้วย ลอง
ลงไปเล่นเปียโนข้างล่างกัน
เล่นได้ด้วยเหรอ
ใช่ มันมีเปียโนอยู่
ไม่เล่นได้เลยวะ
ต้องเปิดเสียงในเกมก่อนอะ อ้าว อดเล่น สภาพ อาหาร
พุทธโอ้โหใช่
อาหาร อ่า เขาบอกว่าให้วาดอาหารใช่ไหม งั้นฉันก็จะมาวาดคุกกี้
ว่าสปาเกตตี้ อุ้ยจานจานบุกอ่ะ
วาดคุกกี้กันค่ะ คือแบบมีเรื่องจะเล่าให้ฟังคือมันเป็นอย่างนี้นะ คือแบบอย่างนี้
เออ อย่างนี้เลย เออ คือแบบเป็นอย่างนี้เลยนะ ใช่ไหมเออ เป็นอย่างนี้เลย ตอบหน่อยคิดยังไงกับเรื่องที่เล่ามา เป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออ
ไม่น่ากินเลยคุกกี้
เอาทิ้งหูฟังพี่ทำไม
<laughs> ชืบเราก็จะทำการใส่ขอบ สวยๆ สวยๆ แก
ตัดออกอย่างไว
ลาบูบู อุ้ย
ออกมา
อาหารอันนี้เป็นพิซซ่า ให้สามน่ากิน
ให้หนึ่ง
อุ้ยอันนี้สวยนะพี่ให้เท่าไหร่อ่ะ
ไหนไหนมองไม่เห็นพี่ค้างน้อง
อันอันคุกกี้อ่ะ
ให้หนึ่ง
ทำไมพี่ถึงให้หนึ่ง
ให้หนึ่ง
อันเมื่อกี้ของหนู อุ้ยอันนี้สวย
เอาหรอก
เออเหมือน เหมือนคนเป็นสิวที่หน้า
พี่ให้หนึ่ง พี่ให้หกไปแล้วอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอันนี้ไข่ดาวกำลังไหม้เลย
เดี๋ยวมันรู้ได้ไงว่าพี่จะกินไข่ดาวตอนตอนเย็นเนี่ย
<laughs> ให้สี่แล้วกัน อุ้ยอันนี้สลัดให้สาม พอมองออก
มันมีหัวใจตรงนั้นด้วยหัวใจลอยอ่ะหัวใจใครวะ
ให้สองแล้วกันเข้าไปควักหัวใจคนมา อุ้ย อันนี้เป็น
อะไรอ่ะ
เนื้อ
มันไหม้นิดนึงปะมันไหม้นิดนึงปะมันไหม้
กำลัง กำลังไหม้ ให้ห้า สวยดี
ห้าหก
ผู้ชนะหนึ่งตอบค่ะ เย้ไม่ติดอันดับอีกแล้วนะคะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่ติดอันดับวะ
พี่อันไหนอ่ะ ของพี่คืออันไหนอ่ะ
อันนั้นอ่ะอันอันที่น้องเห็นอ่ะ
อันอันไหน
ไอไอไอนั่นอ่ะเออ
ไอไออันนั้นอ่ะนะ
ไอที่มันมีคนสองคนอ่ะ พี่อันไหนวะจำไม่ได้
พี่ต้องจำได้ดิพี่เป็นคนวาด
ไอ อ๋อไอคุกกี้
ไม่ใช่คุกกี้มันของหนู
เกียนเกียนอีเลฟเว่นอีกแล้วอู้มันเอาแต่สัตว์
<laughs> ช้าง
วาด
วาดยากอ่ะ
จริงดิ
นี่ระหว่างนั้นเราก็จะทำการ กดส่งไปเลยนะคะ
สปีดขี่ม้าสปีดขี่ม้าโพนี่
<laughs>
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
อะไรพี่ มากดรับเงิน
อยู่นิ่งๆก่อน
เย่ รับเงินได้แล้ว พี่จะทำอะไรอ่ะ
อุ้ยพี่ได้เงินพี่ได้เงินมาสามสิบบาท
เหรอ ไม่ที่พี่บอกให้หนูอยู่นิ่งๆพี่จะทำอะไร
อยู่นี่ไงจะถ่ายรูปคนเกมสุดยอด
ฮะ เอ้ย ทุกคนช่วยด้วย
ผมเล่นแน่ ป้าตกน้ำ
ว้า เย้ เตะบอลเข้าโกลได้แล้ว เก่งจังเลย เป็นไงโคตรเท่ชมตัวเอง
อ่ะน้องบนอะไร
อืม ว้าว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 
น้องน้องบ่นอะไร เอาคนเตะเอาคน
เออเฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ
นี่นะเป็น
สวย
หมูเด้ง
<laughs> หมูเด้ง อุ้ย
พลังชาร์จพลัง
อืม ให้สามไปก่อนแล้วกัน ดูไม่ออก
น้องชอบชาร์จพลัง
อุ้ย อันนี้สวย ให้สาม
ห้าเลย ให้ห้าเลย
ให้สาม
ให้ห้า
อุ้ย มันคืออะไร ให้สอง
ปีกขี่ขี่ช้างไง
ให้สองพอ
อ้าว
<laughs> เพราะฉะนั้นก็คือ โอ้ย ไม่ติดอันดับได้ไง
ควายควายขวัญข้าวไม่ติดอันดับ
เฮ้ย เฮ้ย
ควายขวัญข้าวไม่ติดอันดับด้วยแหละ
ติดอันดับ
ที่โหล่เลยแหละ ควายขวัญข้าวได้ที่โหล
ใครอันดับสุดท้ายอ่ะ
่
<laughs> เออ
ติดอันดับเฉย ทำไมทำไมน้องถึงเก่งขนาดนี้
ต้อง ต้องติดอันดับให้ได้เลยครั้งนี้ อุ๊ย จานสีนีออนอยากซื้อจังเลยกี่ Robux โอ้ เก้าเก้า
แปดเอ็ด
มาวาดกันต่อค่ะ ไอศครีม
ไม่วาดได้ปะ
โอ้เงาโคตรสวยเลย ฉันนี่วาดโคตรสวยเลยชมตัวเอง เย่
ไม่สวยเออ
เอ้ย พูดใหม่ดิ
ไว้อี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  เน็ตไม่ค่อยดีน้องมันไม่สวย
ทำไมพี่พูดแบบนี้
ไม่เมื่อกี้เน็ตไม่ดีสวยเออสวยสวย
ไม่จริง พี่อย่าโกหก
เน็ตไม่ดีเอ้ย
ไม่ตลก
อะที่ใคร
ไม่ตลก
อืมเลยไอ้สัตว์
อ๋อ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 
กูมาช่วยมึงนะ
โดนด่าแล้วอ๋อ
<laughs>
ไอ้โชว์มิด
เย้วาดเสร็จแล้วดีใจ ลงไปเล่นเปียโนดีกว่า
เย เยว่าเสร็จแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเล่นแบบนั้น หนูมีโน้ตอยู่ เฮ้ยพี่
เออไอ้พวกคุยไอ้พวกสัตว์เอาลูกมา
พี่ พี่ออกไปก่อนพี่ มันต้องทำแบบนี้
โอ้ยกูโดนจับอีก กูไอ้เหี้ย โอ้ยพวกมึงนะคนคุยอะไร
เฮ้ยทำไมมันเพี้ยนอ่ะ อยู่ดีๆมันก็เพี้ยน หนูรอดูนะพี่ว่าอันไหนเป็นของพี่อ่ะ รอดู
ของพี่สวยสุดน้อง
อ่ะนั่งรอไปเลย นี่พอดีเลย
อืมเป็นอะไร
ของพี่จะสวยสักขนาดไหนอุ้ยอันนี้สวยมาก
อ่ะ เป็นเหี้ยอะไรนักหนาใช่ไหม
โคตรสวยอ่ะ
อันนั้นแหละ
พี่ให้กี่ดาวอ่ะ
กูไม่ช่วยมึงขอให้มึงตายไวๆสัตว์
ของพี่โอ้
ไม่ หมายถึงอันแรกอ่ะ พี่ให้กี่ดาว อุ้ย อันนี้ ชอบ ไอติมอันนี้ชอบ เหมือนแบบมีเกล็ดหิมะอยู่บนไอติม
อันอันนี้ไอของสกิปปี้เธอ
นี่ชอบมาก อุ้ย อันนี้
นี่ของน้องแน่เลย
ไม่ได้ลงสีโคน ให้สอง
อันนี้ของอันนี้ของน้องแน่เลย
ไม่รู้ อันไหนของหนู อื
เนี่ยของน้อง
ม อุ้ย คนนี้สวยนะ ให้สี่
พี่ให้หนึ่งอ่ะเขาเขาเอาหัวใจมาด้วยเอ้ยเออเขาควักหัวใจใครมาไม่รู้อะ
อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ของน้องแน่เลย
ดูไม่ออกอะ ให้หนึ่งแล้วกัน
อันนี้ของน้องแน่เลยส่ง
และของพี่อะมายังอะ อุ๊ย สวย อันนี้สวย
อันที่สองอ่ะอันที่สองอ่ะแหละ
ให้สี่ ให้ทายว่าอันไหนของหนู
มันไม่ตายได้ไง
คิดไม่ทายได้ปะ
งง
ให้หนึ่งแล้วกันอันนี้ ขอให้หนึ่งไปก่อนนะ
ปัญหาที่มันเนี่ย
ผู้ชนะนั่นก็คือ ว้า
ของพี่ไม่ติดอันดับเลยอะ
วไม่ติดอันดับอีกแล้ว ของหนูคืออันที่หนึ่ง
เออพี่วาดพี่วาดพี่วาดหมาป่า
ว้าวโหมดมนุษย์ แต่ว่าคลิปเราต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่า คลิปมันจะครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว สำหรับวันนี้เราก็จะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบา
Later
ย
อย่าอย่าอย่า
บายบาย